โอ้ตะปิดหัวมา ยิ้มยิ้มยิ้ม
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องบ่าวแอร์ช้ยบุรีหมดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> บ่ว่าจะอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ช้ยบุรีพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็พา เอฟ ซี มาอยู่ที่บ้านดงพุงพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็น เอฟ ซี เรียกร้องหลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าบ่าวแอร์ก็เคยได้โพสต์รูปรูปอันน้องสายไหมไปแล้วเนาะว่าน้องสายไหมน่ะเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านแล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่บ่าวแอร์มาตั้งแต่ ปล่อยมาแต่ไทยแล้วว่าจะเอา ของขวัญมาให้คือรางวัลแบบ ตรุษจีนซองหนึงว่าจะมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมากับบ่าวโอแล้วก็บ่เห็นพี่น้องเนาะได้ถามว่าลูกหลานเพิ่นแถวนั้นน่ะเพิ่นว่าน้องสายไหมกับพ่อเพิ่นน่ะไปอยู่ปากเซพี่น้องเอ้ยปากเซทางใต้พุ่นเนาะทางช่องเม็กพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ เอฟ ซี ก็ให้บ่าวแอได้ไปตามไปตามกับ ไปไปได้อยู่พี่น้องเนาะก็คือว่าเฮาบ่ฮู้สถานที่เพิ่นอยู่เฮาไปมันก็ เสียค่าน้ำมันรถซื่อๆพี่น้องเฮาบ่ฮู้ว่าสถานที่เพิ่นอยู่เนาะเบอร์โทรเบอร์โทรน้องก็บ่มีพี่น้องนะเบอร์โทรอันพ่อจ้อยเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็บ่ได้ใช้โทรศัพท์เนาะก็บ่มีพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่แอก็เสี่ยงมาพี่น้องเอ้ยเสี่ยงมาคลายข้อสงสัยให้ เอฟ ซี ว่า ว่าบ่แอมายามแลงตอนนี้จักโมงแล้วพี่น้อง <coughs> สี่โมงยังอันสองนาทีพี่น้องเนาะ ก็เลยมาตอนแลงอาจจะแบบเจอทั้งพ่อของ พ่อจ้อยบ่หรืออันแบบเจอหน้าของอันสายไหมบ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าไปตอนนี้ก็อยู่บ้านหนองพุงอยู่ก็เลยมาเปิดคลิป พา เอฟ ซี ไปเบิ่งพร้อมกันว่าน้องสายไหมสิอยู่เฮือนหรือว่าเพิ่นกลับบ้านจากปากเซหรือบ่หรือจังไดพี่น้องเนาะไปไปรับชมพร้อมกันพี่น้อง แม่ครับขับรถมือเดียว <laughs> บ่มีตากล้องมานำพี่น้องเนาะ <coughs> ตอนนี้อยู่ป่าอ้อยใกล้ๆบ้านน้องสายไหมนั่นแหละพี่น้องเนาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่า น้อง มาแล้วบ่หรือจังไดหรือว่าเพิ่นไปเวียกเพิ่นบ่หรือว่าไปธุระเพิ่นหรือว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทาง ไอ้ปากเซเนาะพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวไปเจอไผก็ หรือว่าเจอพ่อเจอหน้าเพิ่นก็ ถามนำกันพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังได ถ้ากล้องสั่นก็อยากขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ยจับมือเดียว งัวบักทึกนี่กันเนาะ ค่อนข้างยากเลยนะพี่น้องมัน <coughs> มาผู้เดียวพี่น้องเนาะ ค่อนข้างยากแฮง ยามแลงสี่โมงพี่น้อง สี่โมงหนึ่งนาทีแล้ว ภาวนาให้น้องอยู่เงินเด้อ ย่านบ่อยู่พี่น้องเนาะ ประตูก็ยังบ่ได้ไขซ้ำ ย่านบ่อยู่พี่น้อง ไผเนาะสิอยู่ เดะเดะอยู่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 พี่น้องอยู่อยู่มาแล้ว เห็นประตู เห็นประตูแล้วเห็นประตูแล้ว ขับรถมือเดียวมันยากเลยเนาะ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ดีใจเด้มื้อนี้มาหาน้องน้องอยู่พี่น้องเลย ตรงนี้นะ คิดว่าสิ บ่เจอพี่น้อง เจอเจอเจอมื้อนี้ นี่บ้าน เปิดอยู่พี่น้องเลย รถเพิ่นเดียว ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลงจากรถกัน มามาพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ป่านนี้ยังเห็นเนาะ
เที่ยวกับเจ้
ไปเดี๋ยวบักเซ่บ่ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายเลยเนาะให้มาหาน้องใหม่แน่วะมาตอนนั้นก็บ่เห็นว่ะ
เจ้ฮะก็มาเอา หลัง
เอาสบายดีพ่อเจ้าสบายดี
บายนี้
สบายดีสบายดี ยกอันนั้นใช้น้องใหม่เด้ ยังใส่เสื้ออยู่พี่น้องอะมาได้พ่อจ้อย
มาจะมาหน้าแค่นี้
ไปแห่ได้บ่
ได้อยู่
ไปไปเฮ็ดอะไรอยู่ปักเซนะ
ร้อย ไปอยู่ไล่แล้วไปประกอบแล้ว
ฮะ พักผ่อนซื่อบ่ บ่รู้ว่าไปเฮ็ดงานบ่หรือจังได
ไปเลี้ยงหมูน้ำเช้า
เอ
ได้เดือนหนึ่งวันนี่แหละ
อ คือมาแล้วจ้ะ
มาลูกของเพียนเนาะ
เขาเฮียนเออแม่นเด้เนาะมาปะไว้นี่บ่ได้บ่ซะ
โอ้ เบิ่งเนาะไปที่เบิ่ง
เอ้ากันน้องสาวจะเด้ บ่ได้บ่
ได้ก็มันบ่คือเขาจะเบิ่งเองนะ
เออ น้องสมัยก็อยู่ผู้เดียวเนาะ จะเฮ็ดจังได <coughs> อ่ะสบายดีกันเลยล่ะ
สบายดี
สบายดีมาแล้วไส
มาแต่นา
มาแต่นะบ้าวนั่นมา มา มาเทื่อหนึ่งบ่อยู่เขาว่าไปปักเซเฮ็ดรถออกไปปักเซไปไสมื้อนี้มาก็เลยแบบ มาเยี่ยมมาตาม เอฟ ซี แบบเรียกร้องมาอะไรไปไปตามหาน้องไปจังได๋ปักเซบ่ได้ใกล้ๆเนาะว่ะ เอาละ
ขอบใจ
รอหน่อยทางเลย
นอนทุกทาง
ขี่รถเลย
ขี่รถจังไปละ
ขี่รถจก
ขี่รถจักร
เออขี่รถจักร
ขี่รถเมล์บ่รถจักร
รถจักร
โจ้พ่อพี่
เอาไว้ละ
โอ้ยลูก
ไปขี่รถจักรไปว่าเราโอเค ขี่รถจักรเลยได้
อยู่นั่น
ฮอดปากเซ
โอ้ยมาอีก
แสดงร้อยก็ค่อยดิสะ
ไปมาไปกลับเลย นอนอยู่เมื่อคงอยู่คืนหนึ่ง
นอนอยู่มังคงคืนหนึ่ง
นอนนับป่งเลยมันมืด
หลายได้หลายบ่ป่านะ
บ่หลาย
บ่หลาย
ปลาสีโตบ่ดู
แสดงตอนน้องน้องไปนี่คือน้องปิดโรงเรียนบ่อ้ายบ่ได้นะ
บ่ได้ปิดนะบ่ได้ถ้าก็เปิดเทอมหนึ่งนะกำลังเข้าโรงเรียนกำลังไปโรงเรียน
อ่า
โอเคไปไปอยู่พุ่นได้เดือนเท่าไหร่
เดือนเดียวสิได้เพียงไปละลาไปอยู่นำสาวสิ
เอ้าเอ้าเพิ่นนั่นว่าไปจ้างเลี้ยงหมูชื่อแม่นบ่
บ่ได้จ้างแล้วเพิ่นไปเลี้ยงก็ได้แล้วเพิ่นให้เงินสี่แสนห้าแสนนี่มา
เออ <coughs> ขี่รถจักรไปนี่น้ำมันหมดเท่าไหร่อัน
สองแสน
ไปกลับนี่นะ
ไปกลับก็สี่แสน
สี่แสนพอดีเงินน้ำมันสี่แสนพอดี
สี่แสน
บ่บ่ถึกด่านบ่ถึกตำรวจบ่ พอหนังสือหนังสือ
บ่เพิ่นเพิ่นลัดเพิ่นลัดแต่รถใหญ่นะรถน้อยบ่ได้ลัด
ตัดต้นใหญ่บ่ อืมเจ้าไปบ่ได้มีแว่นมีหยังบ่
มีบ่ได้เนาะโอ้ย
กะกระต้าเด้ค่ะ
กระตาบ่มี
ตามีบ่เป็นหยังเออรอดไปซะเนาะ
มีแต่แว่นกับกันน็อกนั่นแหละ
เออใครอยู่
ป้ายก็บ่ได้ใส่
ไปก็บ่ใช่อีก
หาก็มาใส่นี่
โอ้ จะได้อัน เขาจับได้ไปไกลหยังครับบ่มีอันด้านใหญ่นะหยังบ่
มีได้ด่านใหญ่อยู่ปากตะพานก็ด่านหนึ่ง
อืม
อยู่บางคงก็มี
พอแสดงว่าร้อยเติบเนาะรถนี่เนาะ หากมันมันบ่ได้ซ่อบ่ได้ลังว่าหยังบ่ยางก็บ่ได้หัว
เปลี่ยน เปลี่ยนแต่อันนั้นก้อนไผ่ตาย
น้ำมันเครื่อง ก่อนไฟตาย
สิเป็นสด คนดำเบิด
ไปพุ่นน่ะนะ
แสนห้า เป็นเบิดสองก้อนสองแสนห้า
เออ
ไปนะสเตอร์
ลงลงไปฮอดครึ่งทางแล้วบ่มันเสียหรือว่าฮอดปากเซแล้ว
ค่าไปบ่ได้เสียค่ามาเสียอยู่นะป่ง
นาป่งเนาะ
เช็ด
อืม
เปลี่ยนสเตอร์ใหม่พร้อมอีกสามแสน
คิดว่าเพิ่นนั่งรถเมล์รถหยังไปเด้
รถนี่แน่นี่
อ๋อบ่เห็นยังบ่กล้าได้ไป
ไปเที่ยวเลย
รถจักรนะตอนเที่ยวได้เลยบ่
ตะกี้ ขี่รถไหนตะกี้
อืม แสดงอยู่ปากเซนะเพิ่นนั่นมีงานมีการให้เฮ็ดบ่อ้าย
บ่มีนะไปอยู่นำน้าสาวเพิ่นได้เลี้ยงหมูนำเพิ่นเพิ่น
อืม
ได้เดือนหนึ่งก็มาสองอาทิตย์นะ เขาเรียนก็มาแล้ว
อืม ตอนนี้ก็น้องสายใหม่มาเข้าโรงเรียนเนาะตอนนี้นะเนาะ
โรงเรียนนะ
โรงเรียนหามื้อนี้วันอาทิตย์มาเนาะฮอดจากมื้อแล้วมาอยู่นี่นะ
ติดปลายเด้
ข่อยมาน่าจะปะเกือบอาทิตย์หนึงแล้วมั้งข่อยมานะมาบ่เห็นไผเห็นน้องๆว่า
เดียวเสียวกันในเดียวนะ
บ่
ยินเขาว่าว่าเจ้ามาหาว่ะ
แล้วเจ้าจักมื้อเจ้ามาหลังจากข่อยมาหาแล้ว
จักไปถามข่อยมาเมืองมาเมื่อวันพุธมาฮอด
อืม
วันพุธวันพฤหัสเนี่ยมา
อันนั้น
หากอาทิตย์ปลาย
<coughs> ชื่ออัน ชื่ออันชุดนักเรียนมาให้กับอันซองอั่งเปามากับอันมันบ่เห็นบัดนี้มื้อนี้ก็เลยเสี่ยงมาเด้อบัดนี้เสี่ยงมาว่า น้องน่าจะมาบ่หรือว่าจังไดมาเบิ่งก็บ่เห็นก็ มื้อใหม่จังสิเอาอันกับชุดนักเรียนมาให้อันน่ะ มาแล้วก็ดีใจนำ <laughs> เอฟ ซี อันตามหาละล่ะให้บ่แอไปตามหาอยู่ปากเซไปตามหาจังได๋อะปากเซมันบ่ได้แม่นสิ
โอ้โห ไปพูดอยู่กลางภูพู
บ่จะอยู่อันไหน
โอ้อยู่หลักเก้าหลักอะไรโรงเรียนเวียงชัยพู
โรงเรียนเวียงไซ
โรงเรียนทหารพู
ปากเซน่ะมันอยู่ใกล้กับฝั่งตรงข้ามกับช่องเม็กเด้เนาะ แม่นบ่
บ่เมืองโพนทองอ่ะนะ เขาอยู่กับตัวตัวเมืองโน่นแหละ
บ่ฝั่งไทยระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะช่องเม็กบ่
บ่แล้วทางนั้นก็ลาวทางนี้ก็ทางลาว
แสดงแสดงมันข้ามขัวไปบ่
ข้ามขัวก็ลาว
อ๋อบ่เดี๋ยวคนละฝากของนะฝากของนะ คือไทยกับลาวอันนี้ช่องเม็กแล้ววะ
แม่นช่องเม็กแต่ดินต่อดิน
บ่อยก็บ่เคยไปทางได้ยินได้ยินแต่เขาว่าแต่ว่าโอ้เจ้าบ่ได้ขึ้นไปภูนั่นบ่
โอ้ผู้เฉลา
ภู น่าสิแม่นเนาะที่ว่าภูสูงๆที่เพิ่นตั้งอันอันนั้นบ่ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ตั้งอันผาใหญ่นะ
แม่น
ผู้เฉลา
ภูสะเหลาบ่อ๋อ
อยู่จะพังคลองนั่นแหละหัวครัวเบื้องนั้น
อืมแสดงว่าเจ้าขึ้นไปไหว้แล้ว
ยังบ่ได้ไป
ยังไหว้ไปฮอดแล้วยังบ่ไหว้อยู่เนาะ
แม่เห็นซื่อๆ
<laughs> โอ้ถือว่า
ไปฮะ
สุดยอดเลยเนาะรถอันเพิ่นก็ยังแบบบ่ซ้อบ่ลังเข้ามาลังขามาเนาะ
รถไฟมันตายเครื่องมันร้อน
ถ้ามันเป็นมันเป็นรถไทยมันแฮ่งสิทนนะแบบมันทน
รถมาเลที่
เออนี่เป็นยังเป็นของมาเลของจีนพี่น้องแต่ว่า มันขี่ในลาวเฮามันก็ยังโอเคนะมันทำมันยังใหม่อยู่มันก็บ่ซ้อ ถ้ามันเก้าไปนะมันไปไกลนี่อันตรายเลยยอมรับเลย
สงกรานต์ยังบ่ได้เปิดสงกรานต์มีสงกรานต์บ่
สงกรานต์เดือนนี้แหละ
เดือนหน้าแล้วเนาะ
<coughs> เดือนหน้าบ่เดือนหน้าเลยนี่ ตอนนี้มีนาบ่หรือจังไดบ่เดือนหน้าพุ่นเมษาแล้ว
เดือนหน้าก็เดือนสี่เดือนสาม
สงกรานต์ ไม่ใช่ป่าเจ้าไปหาป่าได้นะเบิ่งป่านายเบิ่งแน่ดู
ทำอะไรเบิ่งดู
ไปอยู่นาบ่ อยู่ในตู้บ่ ไปหาใส่ลาวอยู่ห้วยบ่
เลย
ป่ายังไง
ป้าขอ
ปลาข้อวะ ใช้เบิ่งดู อ๋อตะ เอาอยู่ใช้อันอันนี้ อ๋อพี่น้องประมาณซ้ำแข้งอีละ เบิ่งตีตีเบิ่งดู อ๋อป่าหนองบ่หรือป่าอย่างเนี้ย
ป้าน้อง
ปิดลงแล้วปิดลง น้องใส่ใหม่จับพอดีแขนหัก ใหญ่แห้งอะไรนะเบิ่งจับออกมาเลยล่ะ จับออกมาจับออกมา มันถึกแห่บ่ได้จังได
ถึกถึกอันถึก
อ๋อ
อันมอง
มองบ่อยละ
เออเฮ
ปะโท ต้มสมเลยล่ะจับโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งดู เก่งแค่ตอนนี้เจ้างมบ่เดียวบ่เจ้าปั้มมันแพ้บ่
แพ้
เออจับเงือกมันนะ จับเป็นบ่บ่ได้มันยังบ่ตายได้นะ <laughs> เอาโซ่โซ่โซ่ ป๊อดปิดหัวมา ยิ้มยิ้มยิ้ม
หันหันมาตรงๆอีกละเออ ปาดน้องสายไหมเพิ่นเลิกเล่นเนี่ยนะเห็นแล้วยังจับมันแพ้เนาะ
แพ้
อ๋อจักตัวละตัวตัวเดียวปลาขาวน้ำ
ปลาขาว
เฮ้ยสำนี่ก็ต้มส้มเลยล่ะนะ
ใหญ่เนาะ
อืมคือบ่ขังไว้ใช่ละ
แล้วครั้ง
อืมต้มส้มมื้อแลง
กินน้ำบ่
กินนี่แหละ
กินเดี๋ยวพาเบื่อ
เดี๋ยวพาเมื่อบ่
เออ
จะนึ่งข้าวแล้วใช่ ฮะ
ไว้หนึ่งหู
หุงเอาเนาะเอาเข้าไว้ก่อนเข้าไว้ก่อนบัดนี้ ปาดหมาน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 แห้ง คันอยู่ในน้ำนี้
ในทะเลก็มี
กับ ในทะเลก็มีบ่
เลย
ที่ลาไปเห็นทะเลบ่ เป็นทะเลแล้วเห็นน้ำคลอง
น้ำทะเลแล้วก็น้ำคลอง
ทำทะเลน้ำคลอง
เลย
ปา
อยู่ในโทรศัพท์
ด ฮะ
แม่นบ่แต่ว่าตัวจริงๆโทรศัพท์ไผ
ไผ
เจ้า
ตอนไหนเนาะบ่าวๆนะ
อ่ะ
เข้าตู้ไว้ก่อนละ ให้พ่อจ้อยขังไว้เด้อ บ่เอซื้อแคบหมูกับอัน สิ้นแห้งเนาะพวงละสิบปันบ่แอซื้อมาเสี่ยงซื้อยันน้องบ่ฮู้ว่าน้องอยู่คันน้องอยู่ก็ คันฮู้ว่าเพิ่นอยู่อะบ่แอสิเอาชุดนักเรียนมาให้พี่น้องเอ้ย น้อยละ
เลย
ปึ้มในปึ้มเฮียนนี่ยังมีหลายบ่
ใกล้สิเบิดเลย
ใกล้สิหมดแล้วไป ไปไปเลี้ยงหมูเพิ่นบ่ได้ปั่นหมูให้มาเลี้ยงไว้ล่ะ
เลย หืม
อืมเป็นอะไร ขี้ตมยังม่อมแม่มอยู่ในหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอฟ ซี คิดฮอดเจ้าหลายหลายหลาย
ไผ
เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยคิดฮอด ไผก็ให้ย่าแมวย่าแมวแล้วก็ อิหยังก็แม่ฝ้ายบ่หรือจังใดถ้าบ่อ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องมันชื่อดดน่ะเนาะเพิ่นให้ว่าเอ้ยย่าแมวซอยน้องกันใส่ใหม่แน่แบบนี้นะ รู้จักบ่ย่าแมว
รู้จัก
แน่ คน
แล้วโทรมาหาอยู่
โทรมาหาเจ้าบ่
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์แล้ว น้องก็บ่มีโทรศัพท์ใช้มันติดต่อยากพี่น้องเนาะว่า น้องบ่มีโทรศัพท์แล้วแบบเฮาสิมาก็เสี่ยงมามันคือมื้อนี้ถ้าบ่ ฮู้ก็ มื้อหน้าบ่สิเอาชุดนักเรียนมาให้พี่น้องว่าซื้อชุดนักเรียนมาต้อนน้อง ต้อนน้องแล้วจนว่ากับซองอั่งเปา มื้อหน้าบ่าวสิเอามาให้เด้อ
อ่างเปาหยัง
ซองอั่งเปาเบา เบาเชื้อสายจีนเนาะ ว่าเฮ็ดกินตุ๊จีนฉันก็เอาน้องสายไหมไปกินนั่นหมูปิ้นนำแหล้วมื้อน่ะ
อันน่ะ
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
เป่า ปลูกหมูเขาก็ได้เลย
อันนั้นก็
ปลูกหมู
ปุกหมู
โดย
ใช่
ปลูกหมูปลูกหมูยาง
ปุกหมูย่าง
ได้เงินแหละ
ได้เงินแล้วก็ป้อนลงมาเนาะ อืมเอาละเอานี่เก็บไว้ก่อน
กินข้าวยังวางเที่ยงนะ
ฮะ
กินข้าวกันยัง
กินข้าวกับอันนี้เด้
ฮะ
ปลาเด้
ป๋า
เออไข่เลยไข่เดือด
เอาใส่ข้างๆนี่ก็ได้ละเออใส่หั่นก็ได้ไว้กินเอานี่ก็กินแรงก็ได้หรือว่าต้มปลาปันไอ้กินบ่
กิน
ต้มปลาข้อนะ
เลย
หวานหวานปากเลยบัด
กินน้ำกัน
กินกันเนาะ
เลย
ต้มจะไข่มดแดงเด้อ
เลย
อือมะม่วงไงแล้วมะม่วงเจ้า
น่ะ
อืมเอาโอเคมื้อนี้ไอ้สิได้ขอตัวกลับก่อนมันค่ำเลยถ้ากินต้มปลาก่อนเนาะถ้ากินต้มปลาเบิ่งนั่งลงไว้ละนั่งลงก่อนว่าใจมื้อนี้เอาเงินให้น้องน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเงินให้น้องใส่ใหม่ห้าสิบพันน้องละ
ขอบใจ
จ่ายไว้ซื้อขนมกินโรงเรียนเด้อ
เลย
บัดมามื้อหน้าบ่าวสิเอาอันชุดนักเรียนมาให้
กับอ่างเปา
กับอั่งเปาซองหนึ่งแล้วก็สิมีอันที่คาดผมบ่าวสิเอามาให้เป็นของฝาก
คือมาใจดีเทเนาะ
คือใจดีเท่เนาะ <laughs> เว้าป่ะจ๊ะ
เอาติ
เอาที่
คนใจดี
<laughs> คนใจดีดีขึ้นหน้าตาเนาะ
เลย
โอ้ยเอาโอเคพี่น้องไอ้มื้อนี้ไปไซบุรีก็สิได้ขอตัวให้น้องไปอาบน้ำต้มปลาให้กินก่อนเนาะ
เลย
โอเคเนาะ
เลย
โอเคโอเคพี่น้องเลย
โอเค thank you
โอเค thank you <laughs> โอ้บอกไปอยู่บักเซนว่าภาษาอังกฤษได้อีกแล้วโคตรดีเลย <laughs> เอาโอเคน้องนาสบายดีกันแล้ว
สวัสดี
สบายดีโอเคพี่น้องไอ้กะจะได้ขอตัวกลับก่อนมันค่ำแล้วพี่น้องบ่อยมากับตาบ้านกับสี่โมงห้าโมงกับเสี่ยงมาพี่น้องเนาะก็ตอนนี้น้องมาอยู่บ้านมาเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องเนาะก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ว่าเป็นห่วงน้องให้บ่อยไปตามกับผู้บ่อยบ่จักแนวตามเลยเนาะอยู่ปากเซไกลแห้งเลย
เคยเคยเห็นเนาะ
<laughs> แม่นบ่อยยังบ่เคยไปเทื่อได้ปากเซเลย
ไปเตี่ยบ่
กระปับกระไปกับไอ้เพิ่นเด้
แม่นลงไปธาตุโพนอยู่ประมาณเบิ่งในหลักกิโลนะจากเซโนไปนี่ก็ประมาณสองร้อยกว่ากิโลเด้
มาปักเซ่ฮะ
แม่น
โอ้สามร้อยห้าสิบลัก
จะไปนี่ได้
ไป
สามร้อยห้าสิบลัก
สามร้อยห้าสิบลัก
พอโถบัดนี้จากบ้านมาเอมาเซโนยังห้าสิบลักแล้วจากบ้านมาเอไปปากเซนะสามร้อยไปกับสี่ร้อยพุ่นน้ำมันไหนเนาะสามร้อยกว่าเนาะน่าจะสามร้อยกว่าพี่น้องเนาะไกลสมควรดี
เออ
แต่ว่านับถือน้ำใจพ่อจ้อยดีเนาะเอารถจักรไปโอ้แน่นอนเลยเลยเอาเอ๋ยังบอกกล้านะ
ย่านจัง
ยานแบบมันมันไก่นะครับไปผู้นำผู้เดียวในบัดย่านได้แบบนี้
โอ้คนขี่มาแต่ที่เขาเฮียนขี่รถในจีนมา
อืม
ขี่มาขี่เมื่อ
ไปไปกลับไปกลับเลยบ่
ครับที่ขี่บัด
อืม
เจ็ดไปสิบพันก็ฮอดเงินใช้น้ำมันรถนะ
อืม
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีก็สิได้ขอตัวจบคลิปลาพ่อพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยน้ำในก็ยังใช้ได้ปกติแม่นบ่
ใช้ได้ครับแห้ง
แห้งคักเนาะพี่น้องเอ้ยเครื่องทาบ้านช่องก็ยังงามอยู่พี่น้องเอ้ยยังงามพอตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่บ้านอยู่ซ่องแล้วพี่น้องเนาะ
ก่อนหมูเด้อ
ก็ <coughs> เอฟ ซี ท่านไหนอยากฝากเงินมาช่วยน้องสายไหมว่าซื้อข้าวซื้อน้ำก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยหรือว่าอยากซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์ให้น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นจังได้มีโทรศัพท์ไว้ติดต่อทาง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหลายคนถามมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้บ่แอมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเห็นก็เจอกันพี่น้องเอ้ยเนาะได้เจอกับน้องกับพ่อเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่ช่องพี่น้องเอ้ยเอาโอเคมื้อนี้บ่แอไซบุรีต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี เอฟ ซี บอยพี่น้องที่น่าฮักแพงของบ่แอไซบุรีเมื่อทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยขอตัวกลับก่อนแล้วบ๊ายบาย